ตรงไหนตรงไหนอีกโอ้เยอะแยะเลยเอาเลยค่ะ
เอาหนู
อ่ะดึงเลย นั่นไงได้แล้ว
นอนได้สองอัน
ได้สองอันเก็บอีกเยอะๆเลยค่ะเราจะไปทำ
พอแล้วพอแล้ว หนึ่งดอก
<laughs> มันเต็มแล้วใช่ไหม ไหนเยอะยังพี่กันเอาใส่อีกลูกมันต้องทำน้ำใช้ในการผสมเยอะถ้าหนูหนูอยากได้สีเข้มหนูก็ใส่เยอะถ้าหนูอยากได้สีฟ้าก็เอานิดเดียว น้องพอแล้วเหรอคะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
จะได้สีน้ำเงินเหรออืม
อ่ะพี่กันเก็บอีกตัวข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี่มันโดนดิ
น้องจะเอาสีม่วงมา
น้องเอาสีม่วงมากๆนี่ข้างล่างเนี่ยลูก แล้วพอแล้วเหรอคะ
น้องบ้านจัง
น้องอยากเข้าบ้านจัง ไหนน้องรักอยู่ไหนรอด้วยดูรถด้วยอ่ะพี่กันจับมือน้อง
ทำไมเราไม่ใช้ดอกสีเหลือง
สีเหลืองนั้นกินไม่ได้ค่ะได้ดอกแล้ว โอ้ร้อนแล้วใช่ไหม อ่ะเปิดประตูเข้าบ้านเร็ว ไปเดี๋ยวเราก็ไปทำ เอา เอาขังกันได้ไง อ่ะโอเค ไป เข้าบ้านกัน ไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นอีกเดี๋ยวเราไปตามเอาใบเตยอีกเนาะคะ โอเค นี่ตอนนี้เรามาเก็บใบเตยก่อนนี่ค่ะใบเตยหอมมาก
โอ้กัน เขาร้องไห้อยากให้ฉัน
อ่ะพี่การถือถือถือ กีตาร์ถือพี่การเอาน้องวางก่อน อ่านี่คือต้นใบเตยนะคะไหนของน้องรักไหนได้แล้วใบเตยสีอะไรคะ สีเขียวเนี่ยของพี่กีตาร์นี่ยายออนตัดให้นี่ไหนของพี่การพอไหม พอไหมคะ พอแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นน้ำใบเตย
ลมเลยอ่ะ
เหมือนพัดลมเลยโอ้นี่ใบเตยใบเตย
ถ้าดูฉันคือสับปะรด
<laughs> เอาเป็นหัวสับปะรดไปแล้วพี่กัน ของน้องรักอะน้องรักเป็นไร ของน้องรักเป็นไร
ของน้องรักเป็นต้นข้าว
เป็นต้นข้าวโอ้ยายออนให้เยอะแยะเลยดูสิ อ่าขอบคุณค่ะยายออนก่อน ขอบคุณค่ะพี่กันถือไปไหวไหม
โอ้
เยอะมากเราไปต้มน้ำมันด้วยก็ได้
แสนพันร้อยล้านต้นแต่มีแมงมุมติดมาด้วยน้องเป็น
โอ้ เยอะมาก นี่ยายออนเก็บมะพร้าวด้วย
ว้า
เอาดูสิ
วไปดูกัน
อ่ะไปดูกันตามไปดูกัน
Let's go แก้วเคยเห็นยายออนเก็บมะพร้าว
ตามตามกันมาไม่อุ้มมาไป
พี่แม่แก้วเคยเห็นยายออนเก็บมะพร้าวด้วยนะแต่น้องวันรักกับพี่รักก็ยังไม่รู้
นี่ต้นมะพร้าวระวังมะพร้าวตกใส่หัวต้มเลยนะ อ้าว แล้วใครจะอุ้ม
หัวตายเลย
น้องอยู่นี่แหละ น้องไม่ไปก็ได้ลูก
ยุ่งยุ่ง
อ้าวยายออนได้มะพร้าวมาสองลูกแล้ว ไป อ้าวเดินไป
ว่าหาใจ
ใช่ จะทำวุ้นเย็นด้วยก็ได้นะ เอาไหม วุ้นเย็นรูปต่างๆด้วย อ่ะพี่กันเดินไป
แต่จะทำแพนเค้ก
อ๋อ ทำแพนเค้กก็ได้ อ่ะน้องรักเดินไป เจ้า
แพนเค้กอะลองวาดรูป
นี่
ฉันจะวาดรูปได้สัก
นี่เด็กๆได้ละ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเราไปปั่นใบเตยด้วยโม่โบราณ วูดวูดเลย รู้จักไหมโม่
หม้อโบราณอยู่บ้าน นี่เธอรู้ไหมว่า
ไปก่อน เอาใบเตยส่งส่งแล้วเราไปกินข้าวก่อน
ไม่หรอกก็จะเอากลับบ้านไปด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวเอาเอา
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าเราเป็นของใครของมันน่ะ
เอารู้
ไม่รู้หรอก
อ้าวไป ตอนนี้มะพร้าวไป อ่ะพี่กันเลือกซิลูกไหนจะโอเค เลือกเป็นไหม นี่ คุณตาปอกมะพร้าวให้เด็กๆ ทำน้ำกะทิข้างในมันจะเป็นสีขาว ใช่ไหมคะ เอามาทำขนมหวานกัน
หมามีไม่ไหน หมามี
ต้นใบเตย
หมามีจ๋าไม่ต้องค่ะ
<laughs> ต้นไผ่อะต้นใบเตยค่ะลูกใบเตย ดูตาดูตา ดูตาจะเอาลูกมะพร้าวจิ๋วๆข้างในออกมาแล้ว นี่นั่นไง อึบจ้ะเชียร์ตาอึบจ้ะตาแข็งแรงไหม แข็งแรงละอึบจ้ะอ่า ได้ไหม แกนเดียวก็พอป่ะ
ตรงไหนคะ
ฮะ กะป้อกับแกนเดียว อ่าได้แล้วนี่มะพร้าวเอาแล้ว ปลาลำแล้ว ว้าน้ำมันออกหมดเลยว่ะ ฮะ ใช้สิ เอออ่ะไปเก็บให้คุณตา เหมือนถ้วยเลยอ่ะไปเก็บให้หน่อย ไปเก็บหน่อยยกขึ้นมาเลย ไหนสีขาวจั๊วไหมเดี๋ยวเราจะไปขูดทำกะทิว้าวสวยมากเลยเก็บจากต้นมะพร้าวมาเมื่อกี้นี่เองเลย โอ้ no no หอมไหม อ่าเดี๋ยวเราไปขูดไปเตรียมกระต่ายขูดมะพร้าวก่อน ค่ะน้องก็ใส่กะทิ อ่าหยิบกินเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะน้องรัก
ฮะ หอย
บัว
อร่อย
Yummy.
โอ้โหพี่กันไม่ได้แล้วมั้งกะทิอ่ะ โอ้พ่อเล็กยกโม่มาแล้ว
อ่ะ จับอีกข้างหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยว อ่ะต่อไปพี่การ การลุกขึ้น ลุกขึ้นมา
อ่าพี่การนั่ง
แล้วมันจะขุดได้ไหมเนี่ย
ได้ เอาเลย มันอันใหญ่ป่ะ
ที่เหมือนขนแกะ
อ่า ไหนได้ยังดูสิ ได้แล้วก็ปาดลง นิดเดียว <laughs> อ้าวอันนี้เครื่องโม่โบราณนะคะ โม่สมัย ยายมอน เรามาลองดูว่ายังจะใช้การได้ปกติดีไหมเอาละพี่กันจะลองละก่อนอื่นต้องตัดใบเตยลงไปในช่องตรงนั้นนะคะจะมีรูตรงนี้นี่ รูรูตรงช่องตรงนี้ ก็ยัดลงไป ยัดลงไป พอยังพี่กัน อ้าวพอแล้วมั้งลูก แล้วทำไงต่อ ก็หมุนหมุนหมุน พอก่อนลูกหมุนก่อนหมุนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ วายไหวปะ
มีสีแดงด้วยมีสีฟ้าด้วยมีสีเขียวด้วยอ่ะ
โอ้มีหลายสีเลยสีเขียวมาจากอะไรนะ
สีขาว มาจาก
ใบ
ใบเต
ใบเตยอ่ะมีแนะนำหน่อยแล้วก็สี
ย ชมพู
อ่าสีชมพู
ไม่ใช่ มันสีสี แดงสีแดงสีแดงนะ
อ๋อสีแดงค่ะ
อันนี้สีน้ำเงินเข้ม
สีน้ำเงินเข้มมาจากดอกอัญชันเรามาจากสมุนไพรทั้งหมด
ไม่ให้มันมีสีฟ้า
อ๋อสีฟ้าโอเค
อันนี้สี เขียวน้ำแดง
แล้วก็มีฟักทองจะทำเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ
อร่อยขอลองชิมหน่อย
แสนอร่อย ว้าวเดี๋ยวเราจะผสมแป้งกันแล้วนะอ้าวเตรียมอุปกรณ์ถ้วยคนละใบเลยเอาชิมเสร็จแล้วชิมฟักทองเสร็จแล้ว อ้าว